Sorry ass DJ.
เปิ้ลนะครับ
เดี๋ยวนับให้นะ insert เผื่อกันไว้ insert เผื่อกันไว้ insert เผื่อไว้ insert ไว้ก่อน insert ไว้ก่อนได้ไหมได้ไว้เปิ้ล insert ไว้นี้ insert ไว้ insert ยังพอไหมจะนับให้
ของเบา
ครับ
ทำไรอ่ะ
พอดีว่าน้องซื้อรองเท้าของแท้มาแล้วก็ปากรองเท้ามันเปิด
นี่ของแท้เหรอ
ครับ
แล้วทำไมของแท้ปากของเท้ามันเปิดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วน้องต้องซ่อมเอง
ต้องซ่อม
โอ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ซื้อใหม่ให้
ไม่เป็นไรเกรงใจพี่บ่าว
นะ ตลาดเรียบด่วนไอ้สามคู่ร้อยพี่เห็นมาแล้วนะ ไม่ต้องไปซื้อไอ้แพงคู่หนึ่งหลายพันนะ
เอาเอาอย่างละครึ่งพี่บ่าวเอาอย่างละครึ่ง
อย่างละข้างไหม
อย่างละข้างก็ได้ แล้วก็ถ้าถ้าถ้าส่วนหัวตรงเนี้ย
อืม
ขอเป็นคนละข้าง
โอเค คนละยี่ห้อนะ
คนละยี่ห้อครับ
โอ้ยพระเอกซ่อมรองเท้า
ไม่มีรองเท้าใส่กลับบ้านนะ
เอ็นดู
หัสวีครับ
อ่า เสื้อเข้มหัสวีร์
บ้าน เด็กๆทำให้
นี่
ได้ไปนี่เป็นเด็กเข้มทั้งนั้น
อ่าแฮชแท็กด้วยอ่านแฮชแท็กหน่อย
แล้วได้ไปประมาณสามร้อยกว่าคนแล้ว
อ๋อโอเค
แฮชแท็กเด็กเข้มครับ
โอเคครับ
ผมขอโทษได้ไหมครับ ทุกคนก็เป็นเด็กเข้มหมด ผมอยากเป็นหัวเข้มได้ไหมครับ